สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับคลิปเราจะมาเอ่อเจาะลึกนะครับในส่วนของมุมตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อเมื่อเอิญว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของ แบบเวลาเนาะเราก็จริงๆก็ไม่อยากทำให้มันเกิน สิบห้านาทีไปเยอะมากนะครับนะดังนั้นเดี๋ยวจะมีคำถามตามมาเอ๊ะทำไมตรงนี้ต้องเป็นอย่างนั้นทำไมตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เราจะมาดูเจาะเจาะกันนิดนึงนะครับว่าเอ่อ ทำไมนะครับถึงมีค่าต่างๆเป็นไปตามรูปของครั้งที่แล้วนะครับเผื่อว่าจะมีคนถามนะครับ อ่ะนี้วันนี้เรา มาดูกันนิดนึงก่อนเนาะเช่นสมมติว่าเราอยากรู้ว่าไซน์อ่ะโอเคจำได้นะว่าตัวหน้าตัวหลังเป็นยังไงอ่ะมาทวนก่อนนะครับ ตัวหน้าคือ cos นะฮะตัวหลังคือ sin จำได้เนาะอ่าวิธีการจำก็อันนี้หลักการจำนะหลักการจำก็คือ C มาก่อน S นะครับดังนั้น C ก็ต้องอยู่ข้างหน้า S ก็ต้องอยู่ข้างหลังนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้น้องเนี่ยนะครับจำได้แม่นขึ้นนะครับ แทนที่จะไปนั่งท่องแบบ ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะโอเคนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อนะฮะต่อตรงที่ว่า ถ้าเราหาค่าไซน์มุมที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรเนาะเช่น อยากรู้ไซน์สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับไซน์สองร้อยเจ็ดสิบมีเท่าไหร่ดูตัวหลังอ่าและได้ได้เลยนะครับไซน์สองร้อยเจ็ดสิบอันนี้ทวนของเก่าสักเล็กน้อยนะมันก็จะเป็นเท่าไหร่นะเป็นลบหนึ่งอ่าจบเลยนะครับอ่า cos อะ cos สองร้อยเจ็ดสิบหลักเป็นเท่าไหร่นะครับ cos สองร้อยเจ็ดสิบก็คือตัวหน้าใช่ไหมครับ ตัวหน้านะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นศูนย์นะครับนะโอเคนะฮะทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราไปหาถามหาอ่าไซน์สามร้อยหกสิบนะครับสามร้อยหกสิบอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้ครับอ่าสามร้อยหกสิบบังเอิญว่าใครเรายังไม่มีนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับไซน์สามร้อยหกสิบเป็นเท่าไหร่ก็นี่ฮะไซน์ตัวหลังใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ แล้ว cos สามร้อยหกสิบแล้วครับ cos สามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะตรงนี้เห็นไหมครับเลขหนึ่งนะครับได้หนึ่งออกมานะครับ แล้ว tan ล่ะครับอ่าจำได้นะ tan หาจากเกิดจากไซน์ส่วน cos นะครับ เพราะฉะนั้น tan ของสามร้อยหกสิบองศา ก็ต้องหาจากไซน์ส่วน cos ไซน์คือศูนย์ส่วน cos คือหนึ่งนะครับนะอ่าโอเคไม่น่าจะงงเนาะซึ่งข้างบนก็คือไซน์สามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็คือ cos สามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ ศูนย์ส่วนหนึ่งก็หารกันออกมาแล้วก็ได้ออกมาเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ตามนี้นะฮะ อันนี้ทวนอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยนี้จะช่วยเราได้ ทีนี้ถ้าสมมติเราไปเจอมุมอื่นๆนะครับ มุมอื่นๆ ต้องบอกว่ามุมที่อยู่ใน ข้อสอบดีกว่าของไทยเราแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต่างประเทศเขาเขาจะมีเครื่องคิดเลขให้ใช้ <laughs> นะครับ ประเทศไทยเราไม่มีเครื่องคิดเลขให้ใช้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยต้อง ลุยเองนะครับ ใช้จำเอาใช้ทริคในการจดจำหรือว่าท่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราได้ออกมานะครับดังนั้นมุมจึงไม่สามารถมีทุกมุมในในตรีโกณมิติได้นะครับ ไม่สามารถถามไซน์สิบองศาได้นะครับนะในในเบื้องต้นนะในในเบื้องต้นอาจจะถามลำบากนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ถามไสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าหก เป็นเท่าไหร่นะครับไซน์ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าหก นะครับถ้าคนมีคนมาถามเราว่าไซน์ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าหก เป็นเท่าไหร่ตอบยังไงครับ กดเครื่องเลขแล้วกัน <laughs> นะตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้ต้องกดเครื่องเลขเอาอย่างเดียวนะครับนะเพื่อพี่น้องจะถามพี่ว่าเออพี่ครับถ้าเกิดผมอยากรู้ไซน์มุมแปลกๆทำไงนะฮะ
วันนี้ เรียนก็ได้เดี๋ยวมาม่าคอยหนุนเราให้เรื่อง
ก็บอกว่าด้วยด้วยการจำกัดนะครับของ
เดี๋ยวมาม่าอาบน้ำเสร็จออกมามาก็เรียนต่อ
เนื้อหาที่เรียนนะครับไซน์ที่มันเป็นไปได้มันก็จะ
ถ้า
มีจำกัดนะครับไม่ได้มีทุกมุมที่เรานึกขึ้นมาไซน์
ถ้ามันกลับออกมาจะลำบากเลย
ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าแปด องศาเป็นยังไงนะตอบไม่ได้นะครับนะเพราะว่า
ก็เดี๋ยวมาม่าจะมาอัปโหลดวิดีโอนี้ให้
ถ้าอยากรู้ต้องกดเครื่องเลขอย่างเดียวนะครับโอเคครับนะ
โอเคไหม
อ่าแต่ถ้าเกิดเรียนไปเรียนมาก็อาจจะมีการ
มาอ่านตรงนี้เนาะ
รู้ค่ามุมมากขึ้นเนาะโอเคนี่อันนี้คือของเก่าเนาะอันนี้ก็เราก็ลบเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เผื่อจะจดก็กดหยุดก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยกดหยุดแล้วนะครับ เราก็ มาดูกันต่อนะครับ ทีนี้เราจะมาขยายความนะครับของไซน์มุมอื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้แถมให้สองมุมด้วยนะครับเป็นไซน์ที่น่าสนใจนะครับนะแถมให้สองมุมนะครับเพราะว่าคณิตศาสตร์ก็ใช้บ่อยนะครับฟิสิกส์ก็ใช้บ้างนะครับไม่บ่อยแต่แต่มีการใช้บ้างนะครับโอเคนะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับ เก่งเรื่องตรีโกณมากขึ้นอ่าโอเคทีนี้ครั้งที่แล้วเนาะจำได้ว่าเป็นไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมมุมหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูมุมอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างดีกว่านะ เราจะดูว่าไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ยนะครับ เป็นเท่าไหร่ นะฮะไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นเท่าไหร่ เนาะอ่ะก่อนอื่นครับ เราก็ต้องมานึกก่อนว่าเอ๊ะไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ยไอตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะจริงๆมันเกิดจากอะไรครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบอะไร ลบอะไรนะได้หนึ่งร้อยห้าสิบลบอะไรครับ อ่าวิธีการวิธีการเนาะวิธีการเนาะเอ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบทำไงดีก็นึกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนเนาะก็อ่าโอเค ก็ลบเท่าไหร่ครับสามสิบครับสามสิบ ใช่ไหม งั้นเราก็รู้แล้วโอเคเราตั้งป้อมมาที่สามสิบแล้วนะเรารู้แล้วเป็นสามสิบเราก็มาเริ่มที่มุมสามสิบนั่นเองนะครับอ่ามุมสามสิบนะมาดูกันเลยดีกว่านะครับมุมสามสิบก็ตรงนี้นะครับปื๊ดตรงนี้กวาดมุมขึ้นมาตรงนี้มุมสามสิบนะครับ เราจะมาดูค่านะครับค่าไซน์กับค่าคอสนะครับว่าไซน์สามสิบกับคอสสามสิบเป็นยังไงจำได้ไหมครับอ่าจำได้เนาะตารางที่เคยสร้างไปอย่างรวดเร็วนะครับไซน์คอสแทนอ่าสามสิบสี่ห้าสิบหนึ่งสองสามส่วนสองส่วนสองส่วนสองแล้วก็ root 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 นะครับจำไม่ได้ก็ลองกลับไปดูเทปเก่าๆกันนะครับดูบ่อยๆจะได้จำแม่นนะครับนะอ่ะโอเคอันนี้ตีว่าจำกันได้แล้วละกันนะครับเราก็พบว่าโอเคงั้นไซน์สามสิบเนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะฮะแล้วก็คอสสามสิบนะฮะ มันมีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองนะครับเขียนให้ดูนิดนึงแล้วกันพูดเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกนะครับดังนั้นตรงนี้จุดนี้นะครับก็เลยสามารถเขียนพิกัดนะครับไซน์กับคอสได้เนาะโดยที่ตัวคอสอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับก็คือ root สามส่วนสองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้ทันไหมครับ ทันนะฮะอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะไปช้าๆนิดนึงนะครับเอ๊ะครั้งที่แล้วทำไมอยู่ดีดีดมาตรงนี้แล้วก็เกิดเป็นอ่ะอีกค่าหนึ่งได้ล่ะอ่ะโอเคครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่า ถ้าเราพยายามเขียนสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปตรงนี้นะ เขียนสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปตรงนี้เห็นไหมครับ โดยสามเหลี่ยมนี้นะครับ มันก็จะมีมุมตรงนี้มุมสามสิบเนาะตรงนี้มุมเก้าสิบนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเราก็นะครับ เราก็จะต้องรู้ว่าความสูงตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนครับ ความสูงตรงนี้ก็ต้องเป็น ค่า y ใช่ไหมความสูงตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่าเราเขียนมาตรงนี้เลย หนึ่งส่วนสองครับ ความสูงนี้นะครับนะจุดนี้นะ ถูกไหมครับ และค่า x เป็นเท่าไหร่นะ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ระยะนี้จึงเป็น รูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะให้ค่าแนวแกนทั้งสองมานะครับ แกน x กับแกน y มานะครับ โดยที่แกน x ก็คือค่า cos นะครับ แล้วก็แกน y ก็คือค่าค่า sin นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราพยายามลากเส้นมาครับ ตรงนี้ ตึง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 มานี้ อ่า มาที่จุดจุดนี้นะครับคำถามคือเรากวาดมุมจากตรงนี้มาหาเส้นเส้นหนึ่งนะครับ เส้นเส้นนั้นคือเส้นนี้นั่นเองนะครับ เส้นนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ถามว่าจากนี้กวาดมานี่เป็นมุมเท่าไหร่ อ่า คิดตามหน่อยเร็ว เป็นมุมเท่าไหร่ครับ ก็แน่นอนทั้งหมดมันร้อยแปดสิบถูกไหมครับ นะ ถ้ากวาดมาฟื้นตัวนี้ร้อยแปดสิบนะ ทีนี้ สามเหลี่ยมที่เรา อ่า เส้นนี้ก่อนนะ เส้นนี้ก่อนนะ ถ้าเราลากเส้นนี้ลงมา ปึ้งเนี่ยนะครับ นะ แน่นอนเลยนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสูงเท่ากับตรงนี้แน่ๆ ใช่ไหมครับ ความสูงเท่ากันนะครับ และนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้ากวาดไปเป็นมุมหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ นี่กวาดมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ จากไหน จากนี้นะครับ กวาดมาเลยนะ ตึ๊ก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 ดูนะฮะ ไล่มาถึงเนี้ยปุ๊บ ถ้าตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็ต้องเหลือสามสิบถูกไหมครับ นี่เป็นที่มาว่าทำไมเราต้องคิดว่าเอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เพราะเราจะหาค่าไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมอ่า เผื่อเราจะงงว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือที่มานะครับ พยายามไปช้าๆนิดหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าโอเค ตรงนี้มุมสามสิบ ตรงนี้ก็มีความสูงเท่ากันกับสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มุมเท่าความสูงก็เท่าใช่ไหมครับ นะ อ่า ดังนั้นเนี่ยนะครับ จากหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ ดม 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 จำได้ใช่ไหมครับ พวกนั้นนะครับ เราไล่มุมไปไล่มุมไล่มุมมานะครับ เราก็จะพบว่าตรงนี้มันก็ต้องมีความยาวเท่ากันด้วยเนาะ ก็ต้องเป็นรูทสามส่วนสองด้วย แต่ถ้าว่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงอยู่แกนลบ x ใช่ไหมครับงั้นค่าตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับลบรูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับ นะ โอเคนะครับ ความสูงตรงนี้เป็นเท่าไหร่ล่ะ ความสูงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสองเหมือนกัน ดังนั้นถามว่าพิกัดตรงนี้เป็นอะไรนะครับ พิกัดนี้ก็เลยกลายเป็นลบสามส่วนสองนะครับ กับหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เมื่อเราเขียนพิกัดตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ เราก็จะมาหาค่า sin cos tan ได้แล้วนะครับ โอเคนะฮะ sin cos tan หาได้แล้ว โอเคครับ อ่ะ ตรงนี้เผื่อจะจดนะครับ เราก็กดหยุดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ พี่ให้เวลาห้าวิแล้วกัน พี่นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นะ พอดูคลิปเก่าๆนี่แบบว่ากดหยุดครับปุ๊บแบบเร็วเกินไปนะครับ น้อง กดไม่ทัน <laughs> ให้ตั้งห้าวิแล้วกันนะฮะโอเคครับเรียบร้อยนะฮะดังนั้นเราก็จะ ไปหาค่าไซน์ได้แล้วนะครับไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบมีค่าเท่าไหร่นะครับไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบก็เอ๊ะตรงไหนนี่ไงหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมกวาดมุมมาตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบไซน์คือหนึ่งส่วนสองได้แล้วนะครับไซน์เป็นหนึ่งส่วนสองนี่เองนะฮะเห็นไหมครับนะโอเคนะครับ cos เป็นเท่าไหร่ครับ cos เป็นเท่าไหร่ครับ cos หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่ cos ตัวหน้าเนาะ cos เป็นเท่าไหร่ล่ะ ลบ root สามส่วนสองครับเห็นไหมฮะเรียบร้อยนะฮะเสร็จเลยนะครับ tan ละครับ tan หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นเท่าไหร่แน่นอนครับ tan ก็ต้องเกิดจากไซน์หาร cos นะครับก็เอาไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไปหารด้วย cos หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเราไปกันช้าๆนะครับไม่ต้องรีบมากนะครับนะเผื่อว่าน้องตามไม่ทันกันนะครับจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมากนะครับบางทีเฮ้ยจะถามยังไงดีนะครับมันอาจจะมีปัญหาในการถามนะครับก็พี่ไปช้าๆกันแล้วกันนะครับก็ไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งส่วนสองลอกมานะครับอย่างหนึ่งส่วนสองลอกมานะครับ หารด้วยนะครับอ่า cos หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือลบ root สามส่วนสองเนาะโอเคไหมฮะแล้วก็คิดออกมานะมันก็จะได้ได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วน root สามติดลบนั่นเองนะครับและนี่คือจะเป็นค่าของ tan หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคนะฮะนะซึ่งถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับเราจะพบสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับกับเรื่องตรีโกณมิตินี้นะครับก็คือตรีโกณมิติมันจะมีสี่ quadrant ถูกไหมครับเราจะพบว่าทุกๆตัวแปรนะครับนะทุกๆค่านะครับ sin cos tan นะครับถ้าอยู่ในโซนนี้นะครับเขาเรียกว่า all นะครับจะเป็นบวกหมดเลยนะครับนะ quadrant นี้นะครับทุกๆตัวก็คือไม่ว่าจะเป็นค่า sin ค่า cos ค่า tan จะเป็นค่าบวกหมดนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเป็น quadrant นี้นะครับตัวที่เป็นค่าบวกนะครับสังเกตดูนะครับเมื่อกี้ไซน์เป็นบวกตัวเดียวเห็นไหม cos เป็นลบ tan ก็เป็นลบใช่ไหมฮะเราก็เลยบอกว่าโอเคเลยตรงนี้นะครับมันจะให้ค่าไซน์ที่เป็นบวกครับ วันนี้แถมให้เลยนะแถมให้นะครับนะเดี๋ยวตรงนี้น้องต้องไปเรียนในตรีโกณมิติอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้แถมให้ก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับอ่ะต่อมาครับสมมุติว่าเริ่มต่อไปเลยนะจากหนึ่งร้อยแปดสิบบวกไปอีกสามสิบเป็นเท่าไหร่ครับ จากหนึ่งร้อยแปดสิบบวกไปสามสิบเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาบวกอีกสามสิบเนาะมันก็จะเป็นค่ามุมเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยสิบใช่ไหม เราจะมาหาค่ามุมสองร้อยสิบของไซน์ cos แล้วก็ tan กันนะครับเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับในการหาได้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะมุมอะไรนะครับนะอยู่บนเงื่อนไขว่า เด็กไทยทำได้นะครับนะถ้าเด็กไทยทำไม่ได้ก็ต้องกดเครื่องเลขนะครับอ่ะโอเคครับสองร้อยสิบอ่ะมาดูกันก่อนนะครับตรงนี้กดหยุดจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้มันดูวุ่นวายนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลบบางอย่างออกไปก่อนนะลบตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกไปอีกสามสิบนะครับแปลว่ามุมนะครับมันก็จะมีการชิ่งลงมาข้างล่างนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองเขียนมุมดูนะ ตรงนี้นะครับค่อยๆเขียนให้มันเป็นเงื่อนไขตรงกับเงื่อนไขที่เราควรจะต้องรู้นะครับก็คือตรงนี้ ปึ๊บนะกวาดจากนี้มาเลยนะครับอ่านี่ลบไปก่อนนะลบไปก่อนนะครับ กวาดมาครับปึ๊บมาถึงนี่นะครับตอนนี้นะครับใช้สีแดงแล้วกันนะ ปั๊บตรงนี้จะเป็นสองร้อยสิบแล้วนะครับสองร้อยสิบองศาแล้วนะครับโอเคนะฮะซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าบวกขึ้นไปอีกสามสิบถูกไหม สิ่งที่น้องทราบก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมีค่า x เท่ากัน เห็นไหมครับค่า x เท่ากันแปลว่าตรงนี้นะครับ แกน x ก็จะกลายเป็นลบรูทสามส่วนสองเห็นไหมฮะ เพราะค่า x ตรงนี้เท่ากันสามเหลี่ยมรูปนี้นะกับสามเหลี่ยมรูปนี้นะโอเคไหมครับแล้วด้วยหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับมดมดมดจำได้เนาะพวกนั้น นะครับ เมื่อมุมเท่าตรงนี้ก็เท่าแปลว่าความสูงนี้ก็ต้องเป็นไงนะครับเท่ากันกับรูปข้างบนด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้สูงหนึ่งส่วนสองตรงนี้ก็ต้องสูง หนึ่งส่วนสองเช่นกันแต่ว่ามันลงมาตามแกนลบ y ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองผลทำให้พิกัดตรงนี้กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ นะโอเคนะครับพี่ครับดูแล้วงงจังเลยนะครับแนะนำให้รีกลับไปดูได้หลายรอบนะครับนะค่อยๆคิดนะครับมันไม่ยากนะไม่ยากนะครับเพราะว่าพี่ไปช้าอยู่นะครับโอเคครับงั้นตอนนี้นะครับมุมจากนี่มานี่คือมุมสองร้อยสิบเห็นไหมฮะมุมสองร้อยสิบเราจะหาค่าอะไรดีครับหาค่าไซน์ก็ได้หาค่า cos ก็ได้หาค่า tan ก็ได้อ้าวง่ายเลยนะครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่าเราลักไก่เลยนะครับเราลบตรงนี้ทิ้งนะครับนะลบนี้ทิ้งเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะเติมด้วยสีหมึกสีอะไรดีหมึกสีน้ำเงินกันแล้วกันนะครับอ่าลักไก่ลักไก่ ลักไก่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเติมไปด้วยหมึกสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่าเราได้ทำอยู่นะครับอ่าโอเคครับไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นะครับไอ้สักทีไซน์สองร้อยสิบเป็นเท่าไหร่ครับสองร้อยสิบนะฮะ สองร้อยสิบ ไซน์ตัวหลังเนาะก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับนะ cos สองร้อยสิบละครับตัวแรกนะครับเป็นลบรูทสามส่วนสองนะครับนะโอเคครับงั้น tan สองร้อยสิบนะครับก็ต้องเกิดจากไซน์สองร้อยสิบใช่ไหมครับหารด้วย cos สองร้อยสิบนะฮะซึ่งออกมาก็เอาตัวไซน์หาร cos ใช่ไหมก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็หารด้วยเลยนะฮะ อ่าลบรูทสามส่วนสองนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับอ่าคิดเลขออกมานะครับลบหนึ่งส่วนสองหารลบรูทสามส่วนสองก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วนรูทสามนะครับซึ่งเราสังเกตดูนะครับนะ quadrant ที่สี่อ่ะโทษที quadrant quadrant ที่สามนะครับ ไซน์ก็เป็นลบ cos ก็เป็นลบแต่ tan เป็นบวกอ่า โอเคนะครับนี่ครับนะงั้น quadrant สี่เราลองไปไล่ดูเองนะใครเป็นบวกครับ cos นะครับนะก็จะเป็น all sin tan cos นะครับที่เป็นค่าบวกนะครับในแต่ละ quadrant ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคครับเราก็จะหาค่าต่างๆมาได้แล้วนะครับโอเคครับให้เวลาห้าวิแล้วเดี๋ยวจะบอก เทคนิคสุดท้ายนะครับมุมสุดท้ายที่เราต้องรู้นะครับ โอเคนะครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเรียบร้อยนะครับกดหยุดสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับมุมสุดท้ายที่เราจะให้ไปนะครับที่พี่จะให้พวกเราไปนะฮะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเจอโจทย์นะครับ เราจะได้ไม่ต้องตกใจมากนะครับนะ อ่าถ้าคนทั่วๆไปเขาก็อาจจะไปใช้ หลักของตรีโกณมิตินะครับซึ่งน้องต้องไปเรียนตอนม ไม่แน่ใจว่าม ห้า หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลักสูตรมันกระโดดไปกระโดดมาเนาะ นะถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วกันนะฮะสมัยโบราณเลยนะฮะจะไปเรียนตอนม ห้า นะครับนะสมัยนี้อาจจะเรียนม สี่ เทอมสองหรือเปล่า นะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับถ้ามุมต่อไปนี้นะครับคือมุมเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะมุมเจ็ดสิบห้าองศานะครับแล้วก็มุมสิบห้าองศานะครับนะสองตัวนี้นะครับถ้าเราจะหาค่าไซน์ของมุมสองตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราต้องไปนั่งท่องเองเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราท่องมันจะดูเหนื่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมี trick ให้นะครับ trick ในการจำสองมุมนี้ทำยังไงวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับไอเดียคือวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับนะโอเคนะครับสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะฮะ แน่นอนครับเราตั้งใจวาดมากเลยนะครับเราก็จะพบว่าตรงนี้ต้องยาวๆตรงนี้ต้องสั้นๆถูกไหมครับอ่าหลักการต่อมานะครับนะมันจะมีตัวเลขรูทสามกับหนึ่งนะครับ รูทสามกับหนึ่งนะครับมีตัวหนึ่งเอามาบวกกันอีกตัวหนึ่งเอามาลบกันนะครับนะบางคนสงสัยว่าพี่ผมเขียนเป็นหนึ่งส่วนเอ่อหนึ่งลบรูทสามได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งลบรูทสามคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับมันจะมีค่ามาเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง นะครับซึ่ง ค่าด้านตรงนี้นะครับเราแต่ค่าบวกนะครับดังนั้นก็สบายใจได้ว่าเราต้องเอารูทสามตั้งก่อนเสมอนะฮะจะไม่มีเคสนี้นะครับถามเผื่อไว้เพราะว่าเคยมีคนถามมาแล้วนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งมีคนมาดูแล้วงงไอ้พี่เป็นอย่างนี้ได้ไหมจะได้รู้ว่าไม่ได้นะครับนะโอเคนะครับดังนั้นนะครับด้านนี้ยาวด้านนี้สั้นสองอันนี้ใครสั้นใครยาวกว่ากันแน่นอนครับรูทสามเนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง บวกหนึ่งอันนี้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับลบหนึ่งนะครับก็ชัดเจนว่าตัวบนออกมาต้องเป็น สองจุดเจ็ดสามสอง นี้ทำให้ดูเห็นเห็นเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง ใช่ไหมครับแปลว่าตัวบวกต้องยาวกว่าแน่ๆจริงๆบวกก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะดังนั้น ด้านนี้ยาวใช่ไหมเราใส่เป็นรูทสามบวกหนึ่งลงไปนะครับโอเคไหมครับด้านนี้สั้นกว่าก็จะกลายเป็นรูทสามลบหนึ่งนะครับส่วนด้านนี้เกิดจากอะไรครับเอาด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองแล้วถอดรูทนะครับพูดง่ายๆว่าด้านนี้เกิดจาก square root ของก้อนรูทสามบวกหนึ่งนะฮะกำลังสองบวกกับก้อนรูทสามลบหนึ่งยกกำลังสองนะครับนี่ด้านนี้นะครับซึ่งทำออกมาแล้วนะครับมันจะมีค่าเท่ากับสองรูทสองถ้าไม่เชื่อไปทำเอง นะครับถ้าไม่เชื่อไปทำเองนะครับอ่าลองทำดูนะ ถ้าเชื่อก็จบเลยนะครับ <laughs> ก็ง่ายนะครับแต่ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะครับว่าทำออกมาแล้วได้ตัวนี้ไหมอ่ะ สมมุติว่าเชื่อกันแล้วกันโอ๊ยเชื่อแล้วครับผมเชื่อเลยฮะเชื่อว่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคครับดังนั้นตรงนี้นะครับเหลือสองมุมที่เราใส่ลงไปนะครับ สองมุมที่เราจะใส่ลงลงไปก็คือมุมสิบห้ากับมุมเจ็ดสิบห้านะครับแน่นอนครับมุมนี้นะครับต้องเล็กมุมนี้แน่ๆถูกไหมครับตรงนี้เป็นมุมสิบห้าครับ ตรงนี้เป็นเจ็ดสิบห้าครับ จากนั้นนะครับเราก็จะหาค่า sin cos tan ได้แล้วนะครับโอเคนะฮะลองดูเล่นๆนะครับ sin สิบห้ามีค่าเท่าไหร่นะครับ sin สิบห้าแปลว่าด้านนี้นะครับด้านสนใจต้องชื่อว่าชิดนะครับตรงนี้ชื่อว่าข้ามและด้านนี้ชื่อว่าฉากนะครับ sin สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ก็นี่ฮะข้ามฉากถูกไหมครับข้ามฉากก็ต้องเป็นรูทสามลบหนึ่งหารด้วยสองรูทสองนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็น cos สิบห้านะครับ ข้อสิบห้าก็ต้องเป็นชิดฉากใช่ไหมก็จะเป็นรูทสามบวกหนึ่งหารด้วยสองรูทสองนั่นเองนะครับส่วนอีกสองมุมเดี๋ยวลองไปทำดูเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เตือนนะครับเผื่อมีมีคลิปใหม่ๆนะครับนะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ